สวัสดีครับเลขดับหวยเด็ดแนวทางการหาเลขดับคัดเลขเด่นโดยใช้สถิติทางคณิตศาสตร์ในการหาเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมสำหรับคลิปนี้จะนำเสนอนะครับเลขตารางนะครับนะเลขตารางมีด้วยกัน6ตัวนะครับ6ตัวในส่วนของ6ตัวนี้ก็ จะมาทั้ง3ตัวบน2ตัวบนและก็2ตัวล่างนะครับตรงนี้ก็เป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับในส่วนของ ตัวเลขที่เราได้นะครับ สักครู่นะครับผมนะ จะเป็นเลข8นะครับผมนะเลข8เลข9เลข0เลข3เลข4เลข5นะครับผมนะก็เราจะใช้หลักหมื่นหลักหน่วยหลัก หมื่นพันนะครับหมื่นพันบวกนะครับก็จะเป็น1กับ7นะครับ1 7ก็เป็น8 9 0นะครับแล้วก็8บวก5คงที่9บวก5คงที่0บวก5คงที่ก็จะเป็น3 4 5นะครับตรงนี้เราได้เลข8 9 0 3 4 5นะครับ นะมาดูในส่วนของผมจะเลือกให้นะครับผมนะผมขออนุญาตเลือกให้แล้วกันนะครับผมนะผมให้ ในส่วนของตรงนี้นะครับผมคิดนะครับในส่วนของตรงนี้นะครับตามแนวทางที่ผมคำนวณนะเบื้องต้นที่ จะเป็นแนวทาง3ตัวบนและก็2ตัวล่างตามแนวทางนะครับจะมีตัวนี้ครับ จะมาบนนะครับ3 4นะครับผมให้ไปที่3 4บนนะครับส่วน ในส่วนของ6ตัวนี้นะครับไม่มีล่างนะครับนะ ผมคิดว่าน่าจะมาบนนะครับ3 4นะครับ3 4นะครับเป็นแค่แนวทางเท่านั้นหรือว่าใครไม่ชอบที่ผมจับคู่ให้นะครับไม่ชอบที่ผมจับคู่ให้ก็คือ3 4ก็ลองพิจารณาดูว่าตัวเลขตัวไหนบ้างที่ท่านชื่นชอบก็สามารถจับนะครับมา เป็นคู่ได้นะครับนะก็ ลองพิจารณานำไปใช้นะครับหรือว่าไม่ชอบทั้งหมดก็ผ่านนะครับนะ ไม่ชอบ6ตัวนี้ผ่านได้นะครับผ่านนะครับนะไม่ต้องคิดมากนะครับนะมันเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับก็สำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเลขดับหวยเด็ดสำหรับวันนี้คลิปนี้สวัสดีครับ